น้องน้ำมนต์นะครับ บุตรชายที่จะออกมานะครับได้พูดคุยกับทุกท่าน
คลิปนี้ห้ามร้องไห้นะคะ ไป แม่อย่าร้องไห้นะ
ขยับมาลูก ก็ สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้นำหมู่บ้านแล้วก็ ผู้ที่ เอาเป็นว่าเอางี้ก่อนขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมา งานบวงสรวงปู่ปาริจิตนาลุงพลขอบคุณมากๆนะคะ
ห้ามร้องไห้นะคะทุกคน
ก็อาจจะมีหลากหลายอาชีพหลากหลาย ฐานะกันและหลายคนก็อาจจะแบบ มีความคิดที่แตกต่างกันอันนี้เราเข้าใจนะคะก็ วันนี้ จริงๆงานเราแบบ ก็คือมันแบบจัดแบบเรียบง่ายแล้วก็ ไม่ใหญ่ไม่อะไรมากเพราะด้วย จังหวะที่ ลุงก็เจอปัญหาใช่ไหมเจอปัญหาแล้วก็ไอ้ หลายๆอย่างนะคะแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไหวหรือเปล่าก็ แต่ละวันแต่ละวันนะคะจนสุดท้ายแล้วก็ได้ เต็มที่วันนี้ ก็ได้กำลังใจจากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะแล้วก็ คนรอบข้างแล้วก็ครอบครัวลูกชายแล้วก็ ทุกคนทุกคนนะคะก็ตัวเองด้วยต้องตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่า วันนี้นะคะที่งานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะได้ เท่ากับทุกๆปีเลยนะคะก็ต้องขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คนละเล็กคนละน้อยนะคะแล้วก็ ไม่ว่าป้าจะทำอะไรก็สนับสนุนเพื่อที่จะให้ป้าเนี่ยมีกำลังใจ นำพาครอบครัวถึงว่าลุงจะไปอยู่ข้างในแต่ว่าก็พยายามไม่ให้ป้าเนี่ยหมดกำลังใจแล้วก็พยายามที่จะ พาครอบครัวเนี่ย เดินไปข้างหน้านะคะแล้วก็ไม่ให้ลูกหรือว่า ไม่ลูกลูกสองคน <laughs> ไม่เสียหลักไม่ไปไหนก็ตั้งใจเรียนก็พี่คนโตก็มหาลัยแล้วนี่ก็ม.3 ก็ เรารู้สึกว่าเราขอบคุณมากๆนะคะที่ถึงแม้ว่าลุงจะแบบ ชั้นต้นก็ตัดสินอุทธรณ์ก็ตัดสินแต่ทุกคนยังมีความมั่นคงแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ก็เหมือนที่ป้าไลฟ์ทุกครั้งก็จะบอกว่า FC แม่ๆทุกท่านเนี่ยไม่ใช่เด็กๆไม่ใช่คนที่ ไม่มีเหตุผลทุกคนมีความรู้มีความสามารถมีอะไรที่แบบ อาบน้ำร้อนมาก่อนซึ่งมองในมุมของแต่ละคนแล้วก็เข้าใจว่าบางคนก็อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ FC ทุกท่านเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำให้เรารู้สึกว่า เราอ่ะต้องเดินต่อไป แล้วก็เข้มแข็งนะคะแล้วก็ พาครอบครัวเนี่ย เดินไปข้างหน้า นะก็บอกลูกเสมอค่ะว่า อย่าทำให้เขามองว่า พ่อเป็นอย่างนี้แล้วลูก ไม่ดี นี่คือสิ่งที่ป้าบอกลูกมาตลอดแล้วก็ขอบคุณลูกชายทั้งสองคนด้วยที่ไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ วันนี้ รู้สึกขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนนะสวหรือจะเหลือน้อยนะคะก็ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกัน อาจจะมีป้าก็อาจจะดุบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะอู้งาน <laughs> ก็ขอบคุณ ผู้นำหมู่บ้านนะคะที่นำพาชาวบ้านแม่บ้านบ้านจำปาดงบ้านสรศรีบ้านห้วยน้ำเที่ยงดงป่าแดงเนาะที่เข้ามาช่วยทุกจุดทุกงานแดดร้อนแต่ทุกคนก็ ช่วยให้งานเราออกมาได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆ ยังไงดีก็รู้สึกว่าไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะคะอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งจริงๆเรามีงานจุดพลุนะคะจุดพลุแต่ด้วยความที่เราสังคมอาจจะมองว่าเราว่าเป็นอย่างว่าอย่างนี้แต่เราคือคนไทยคนหนึ่งว่าก็คือเคารพกันแล้วเราจะมาจุดพลุซึ่งมันแบบอลังการอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเราก็เลยตัดสินใจยกเลิกพลุไปปีหน้าค่อยว่ากันก็นี่ก็เรารู้สึกว่านี่แหละเราก็คนไทยกันในเขาเสียเลือดเนื้อเราก็ไม่ควรที่จะ เวอร์วังอลังการมากจนเกินไป ก็เลยงดพลุไปวันนี้ก็ทุกท่านที่มาบางคนก็อยากดูพลุนะบางคนก็ไม่รู้ไม่ทราบแต่เราก็ขออนุญาตตรงนี้ก็มีงานรำ บวงสรวงรำถวาย แน่นคิวแน่นเลยคิวแน่นนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรถ้าพูดมากเดี๋ยวตื้นก็ รักแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ <coughs> ให้กำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจครอบครัวเล็กๆของเรา พูดอะไรหน่อยไหมลูก พูดอะไรหน่อยไหม
ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนเลยที่อยู่ที่นี่นะครับ ที่คอยสนับสนุนครอบครัวผมนะครับ แล้วก็คอยดูแลนะครับ แล้วก็ที่ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือพ่อแม่ครับที่อยู่สู้ช่วยจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
พูดอะไรไม่เคยเห็นแบบนี้พูดตกใจเขาตลอดเลย
ก็ต้องนะครับขอบคุณ นะครับน้องน้ำมนต์นะครับแล้วก็ป้าแตนนะครับเดี๋ยวไปพักผ่อนนะครับตามอัธยาศัยแล้วก็ผมเองจะดำเนินการนะครับทุกอย่างตามเวลาที่กำหนดไว้ขอบคุณมากครับขอเชิญครับ นะครับ ผมยังไม่ได้แจ้งนะครับบทเพลงต่างๆไว้ผมขออนุญาตปรึกษานะครับท่านผู้ใหญ่นะครับท่านสวปท่าน นายก ถ้าผมจะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี จะได้ไหม ได้นะครับ นะครับที่เครื่องเสียงนะครับที่ภาพ นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดบทเพลง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับตอนกลางวันนะครับเรายืนไว้อะไรให้กับนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงไปแล้วนะครับในตอนค่ำก่อนจะเริ่มพิธี ผมขออนุญาตนะครับเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วพร้อมด้วย ภาพนะครับที่แจ้งกับทาง นะครับถ่ายทอดสดไว้นะครับขึ้นมานะครับผมไม่ค่อยมีความมั่นใจ ว่าเราจะทำได้ไหมผมเคยเห็นแต่ในโรงหนัง นะครับที่เขาทำกันก่อน นะครับก่อนที่จะฉายหนัง วันนี้นะครับ อยากจะแสดงออกตรงนี้ให้ทุกคนได้มีโอกาสร่วมกันนะครับบทเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น ขอให้ทุกท่านนะครับยืนทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับ ของนางรำ นะครับหมู่บ้านสรศรีจำนวน9นางรำด้วยกันนะครับหลังจากจบบทเพลงนะ
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตตโร สังโฆมัคคบลัตโถจะอิจเจตังรัตนัตยัง เอตสานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนะสันตุสัพพะโสถี พระวันตุเตพระวันตุเม ครับลำดับต่อไป